สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนพอกันอีกแล้วกับช่องอนิษา เต้ยสะเดิด ลำเพลิน OFFICIAL ทะเลียวเที่ยวเที่ยวพี่น้องคะ มือนี่มือซ้อมมืออื่นมือสันวันดี วันเกิดบอสโจ ยมนินทร์พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วตอนนี้อนิสามาซ้อมแล้วมารอขอแมวลานะคะ พี่น้อง ไฟงามแห้งเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งไฟนะคะ พี่น้องโอ้ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องบ่ซื้อบัตรบ่ได้นะคะ หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้แว่เขามาซื้อบัตรอยู่หน้างานใดนะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไฟเลิศมากกับที่หนึ่งอ่ะ อันนี้คือติดท่านในแล้วนะคะ มีทางเขาพร้อมทางเขาก็มี อันนึงพี่ อีกอันนึงป้าพี่น้อง คุณน่ะโอ้มีป่าว่านพร้อมนะคะ พี่น้อง แบบบางอย่างเลิศนะคะ พี่น้องคะอันนี้คือเพิ่นสิให้จอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ นะคะ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันนะคะ พี่น้องคะ นี่ อันนี้ออฟฟิศใหญ่ของบอสนะคะ นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้รถ กำลังตกแต่งนะคะ พี่น้อง สวัสดีครับผม โอ้พนักงานดีเด่นพี่น้องท่าจีสวัสดีจ้ะ
ย่าวันนี้จ้า
นี่นะคะ
ทำมาได้กันเลยครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้อง เครื่องไฟ สวัสดีค่ะ ปาดมาละมูอยู่ติ ปาดไข่สามมือจ้อยนั่นเนอะ
เขาจะหนู
เต
หิวเขาอยู่นี่
ว่าหันข่อยว่าเป็นเจ้าเดินหนาข่อยเม่นบ่มาก่อนข่อยเห็นบ่
เออ
อยู่หมองเลี้ยวนั่น
แมน
เดี๋ยว
นี่พี่จะมาเล่นสิไป
เออพี่น้อง
ไปซื้อของตลาดเนี่ย
อันนี้สังกะสีเขาจะสิมาหลอมเต็มบ่
แมน สีสองขีด
ไปไปไม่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 มีอะไร
กินข้าว
ไม่ไม่ไม่มีอะไร
ข้าวอยู่ไอ้ ตลาด
ว่าเขาไหว้บนรถติแม่
เอาตลาดเลี้ยงเนี่ยสิมาไหวยังไหว
รถผู้ใดไม่ปั่นได้แค่กว่า โอ้โห จ้า
เออ เฮ็ดหยังเนี่ย
เขียนคิวอยู่
ขึ้นนาได้เนาะ
ขึ้นนาอยู่
ว่าแล้วว่า
สิออกรายการที่กระตกทอง
เราตั้งหน้าสด
บ่สนแล้วแป้งนะ
หนูหนูไปล้างหน้าออกหนูกันมาหน้าสดหนู
คิวกับสด
เออหน้าสวยสวยแต่เกิดบ่ต้องแต่ง
ก็อยุ่เหล่าน้องแบบ
กสิว่าเจะของโจทย์ง่ายนะหนู
ก็อยุ่เหล่าเนาะ
หนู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 
ปิดก่อน
หน้ามองออกหลอก
เป็นไงบ่นี่ พูดเขาจะซ้อมแล้วพูดเขาล่ำล่าเพื่อแห้งแล้วเร็วๆคิดคิวค่าคิดค่าคิดเนี่ยเถอะเด้อนี่
กินเขาไป
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะคะ พี่น้องค่ะ พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ จะบ่ได้อยู่
<laughs> ค่ะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศตอนนี้กำลังอันนี้นะคะ พี่น้อง กำลังสิถ่าย ปาด ปืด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  ปาด พี่น้องคะ นี่คือ อันนี้แล้วเรียบร้อย เอ้า ไหนวะ นี่นะคะ พี่น้อง ตั้งเวทีแล้วเรียบร้อย เหลือระบบไฟนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฮ้อนบ่จ้า ใช่แล้วครับผม อันนี้เพิ่นอันนี้มาทางหน้านี่เนาะ ทางหลังเป็นตะกว้างดีให้
กว้างกว้าง ขานี่กว้าง
เอาเลย พอ สวัสดีจ้า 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 พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศค่ะ นี่ แบบยังเลิศเลยนะคะ พี่น้องต้องซื้อบัตรจองตั๋ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านหลังกันนะคะ ว่าเป็นจังไดนะคะ พี่น้องค่ะ ส่วนระบบเสียงของอุบลสายัณห์ซาวด์นะคะ นำทีมโดยอาจารย์ยันของเรานะคะ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังกันนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เขาเจ้าก็กำลัง สวัสดีจ้า อุ๊ย กกขาวเหรอเนี่ย
เราจะไม่
กกขาวอ่ะ
เราจะไม่ยอมแพ้
<laughs> ป้าด ผู้เดียวถ่านไปตั้งไว้เทิงหั้น กันที่หนึ่งอ่ะเนาะ ซ้อมแล้วบ่นี่จ้านี่
ซ้อมแล้วเสร็จแล้วค่ะ รอซ้อมรันสดนตรีจ้า
อ๋อ สวัสดีค่ะ อันนี้พระเอกต้นบ่จ้านี่ โอ้ย สวัสดี เดี๋ยว เดี๋ยว ทรงผม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขี่รถแห้ง
ทรงผมบ่นี่
ขี่มอไซค์ขี่แห้งครับ
แบกหนีควายค่ะ ทรงผมแบกหนีควาย สวัสดีค่ะ นางเอกมีนค่ะ
แดนเซอร์ แดนเซอร์บ่จ้านี่
แม่นค่ะ แดนเซอร์
เอาแดนเซอร์อีหยังคืองามแท้
โอ๊ย อุ๊ย
ตัว
บ่แม่นแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปทีละจุ่มทีละจุ่มนะคะพี่น้อง โอ้ ได้ยินบ่นี่ แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมทุกคน อันนี้คือแล้วแล้วบ่นี่ เตรียมตัวนอนแล้ว ผู้ละคนใกล้สินอนหลับแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ
มากินข้าวแล้ว
สวัสดีค่ะ
ข้าวครับ
โอ้ นี่บอกพี่แอน มันต้องเคยเห็นตัวจริงป้า จับมือได้ยัง จับมือเลย โอ้ แซ่บบ่ โอ้ย มาเด้อ กินข้าว มาเด้อ กินข้าวเด้อ โอ้ย จะเป็นเสียบเด้อ
มาเด้อ มากินตับกินปอด
<laughs> เออ มายังเลือดหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้เขาเจ้าก็ซ้อมแล้วเรียบร้อย นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังนะคะ พี่น้องคะ รอบนี้คือเขาเจ้าสิบ่ให้กางเต็นท์ เขาเจ้าให้นำเดินเลย เวลาแก้เสื้อผ้าคือถอดออกเบิดค่ะพี่น้อง ถอดออกเบิดนะคะ โชว์กันไปเลยทีเดียวนะคะ อุ้ย อันนี้แดนเซอร์ใหม่ปะคะนี่ ป้าด แดนเซอร์ใหม่ปะคะนี่ บ่เคยเห็นสักเทื่อ จริงจังดินี่ แม่นบ่
บ่ 2 ปี
2 ปีแล้วเหรอ ป้าด เจ้าเคยเห็นข่อยบ่
เอา หนูก็ฟ้อนอยู่ข้างหลังพี่แหม
เด้
หนูผมยาว
ไม่ แสดงว่าพี่หน้าเปลี่ยน อีหลี เพราะว่าเจ้าหนาเปลี่ยนแทนเลย บรรยากาศนะคะพี่น้องป้าแดนเซอร์มีแต่คนสวยๆอันนี้ขนาดถ้าได้แต่งหน้าได้พี่น้องถ้าแต่งหน้าอีกค่ะก็ดีอีก อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังนะคะ พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง อุ้ย
มาแต่ยานแท้ มันจะตื่นนี่นี่ มาแต่ยานแท้
นี่ปะค่ะโอ้นี่ปะค่ะ
อันนี้บอกคนสวย
พี่รถเบย์เหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะโอ้
โอ้ยสอบปากคำโอ้สอบถามหน่อยนะคะ
มาสอบถามอะไรเหรอ
คือมาหอดก้อนมูมันนี่แต่เก่าคือภาษาก้อนมูมันนี่คือมาหอดก้อนมู
ป้าฉันมาขอกรเธอเด้เออฉันมาแต่หาโมง ฉันแบบ เฮาต้องกระตือรือร้นในการซ้อม
กระตือรือร้น เอาเหรอ
เฮาต้องตื่นเต้นบักคัก
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก
ผู้เมียนะผู้สัมผัส เมียนะผู้สัมผัสเดี๋ยวนี้
กินเขาไปนี่
นี่กำลังกินมากินเขาวแต่หลายอย่างอยู่
โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลยกินอะไรก็อ้วน
กิน เออกินในเด้อผู้เพิ่นจอยนั่นกินเขาในเด้อผู้เพิ่นจอย เออเขาเอิ้นไปกินเขาแล้วมาไปกินเขา
บอเคยกินแล้วขันยำ <laughs> ไปก่อนไปก่อนขอยาก่อนถึงตี <laughs> นี่นะครับพี่น้อง เออสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับไอ้
โอ้สวัสดีครับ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 
ปาดเจ้าขึ้นลอยแถมมือนี่
สวัสดีครับพี่น้องทาง
เจ้าขึ้นลอยแถมมือนี่
ยืน มาหาหยอกผมมีเงินเหรียญให้หรอก
คอยตัว
อ๋อ เอาเองหัวเองเป็นมุกเองมุกส้นโต
สวัสดีค่ะ
เอา อลิสาเสียงไหลตัวนี้
เสียงใสเสียงใสเสียงใส
อ๋อสาว
บ่ได้ตายยิบนะครับเอาตายน้ำกลนเอา
มาได้กินข้าวเด้อ
เอาเลยค่ะแม่
โอ้ไม่ต้องกินดอก
ตายสอดเอา
ไปยัง
บ่บ่แม่บ่บ่แม่ว่าบ่กินบ่ต้องกิน
อ้วนแล้ว
ยังดูยังไง
นี่แหละของฝากไลน์ของฝากไลน์ก็เลยเป็นยังสี่ละค่ะดูยังนี่จ้า โอ
ว่าของฝากไรกับ้มาปั่นหมูแม่กินแน่
เอออย่างนั้นเลยป่ะจ้า
อย่าปากดังอย่าปากดัง สั่งเป็นเร่ง
อาจารย์หวังนะคะแล้วกับพ่อเพื่อนนะคะ
ว่าของฝากไรกับมาปั่นหมูแม่กินแน่ จะไปกินแต่อยากของหลายเบิ่งดู
หัวนะ
เบิ่ง ให้มันหุ่นคือแม่นี่แม่เบิ่งดู
พูดต้องพูดแบบเนียนป่ะค่ะ
แม่น
เลิศ
นี่ล่ะ
อันนี้ลดอยู่ค่ะแต่มันบ่ลงช่วงนี้อีหยังกับแพงนะคะอีหยังกับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะน้ำหนักนะคะต้องให้เพิ่มเช่นเดียวกันก็
นาง
ฮะ เอาหมูกับเพิ่มแม่นบ่
สนาม แม่นหมูกับ
น้ำมันกับเพิ่มน้ำหนักก็ต้องเพิ่ม โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว้าพระเอกไงตอนนี้ เดี๋ยวให้สอบปากคำแน่
เอาอย่างกูว่าไม่เป็นผู้ต้องหาแท้
หยุด 2-3 มือไปใส่คือไปเห็นรถจอดอยู่ห้อง
นี่แหละ
มาถาม
อันนี้เขาเอิ้นทั่วคัก
เอาปลาไปส่งบ้าน
บ่ได้เมื่อจ่อยว่าสิเมื่อบ่ได้เมื่อ
ปลาไปเน่าแล้ววะ
ว่าสิเมื่อบ่ได้เมื่อ
ปลาอยู่ไหนบัด
มาเขาแมวล่า
โอ้เขาแมวล่ะ
ตู้เย็น
ปล่อย
ปล่อยยังไงปลาแวะแล้วแม่
เอาคือว่าบอกว่าแวะแล้วกระเทลงน้ำจะพ่อบ่ลอยน้ำห้ามเอ้ย
ปลาแวะแล้วปล่อย
ผู้องลงองลงขึ้นแหม่ ปลาตายที่นั่น มันบายท่ากันเที่ยงแหม่แนวนี้แหม่
แมวลาใหญ่
เมื่อยอยู่
เป็นแมว
แมวล่ะโอ้โอ้ เอากับแมวล่าแหม่ว่าเป็นคนล่า
เอาแมวลาบุ
ไปหอดอุบลจะได้หัว
ก็จะคือว่า
เออกำลังเกินพอ
บ่ไหวเลยนี่
เดี๋ยวอธิบายนะข่อยว่าท่านเข้าใจอยู่เลยข่อยเลยอุบลนะยังว่าท่านเข้าใจอยู่เลย
มุกจะได้เลยคุดสางลงไปหัววะ
มันเขาแมวลาบ่เมื่อยบ่
คุดสางจนพอน้ำมันจัง
แมวล่าแม่
เป็นหยัง
แมว
แมวล่า
ล่า
ก็เริ่มไง
โอ้ย
โอล่าเมื่อยว่าแม่นแมวตามล่าฉันเด้อนี่
โอ้ยนี่จากนี้ดอกเริ่มสิว่าบ่รู้เรื่องแล้วไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เฮ็ดยังนี่เฮ็ดยังนี่ เฮ็ดยังนี่ เฮ็ดยังนี่
ตากสม
โอ้ยสักในเด้อสุดอ่ะ
ตากสม
เต้นไก่บ่ได้เลย
ดมบ้านหัน
วันหลับ
หันเมียนครับ
โอ้ยสักในเด้อสักในเด้อ ยืนไก่บ่ได้เลยบาลาบงัวบุด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปาดครูจินครูจินพี่น้องเฮ็ดยังนี่ ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งนางเฝ้าเนาะ จึงมาคักหนึง ไม่ยังเหนียวไม่ยังหนีบ่เคยนอน บ่เคยนอนจริงนี่ <laughs> ปวนนะคะพี่น้อง ปวนแห้งเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวขึ้นแมวล่าแล้วนะคะ อันนี้โปรเตอร์ใหม่เรามาติดตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าห้านนะคะ ว่าเป็นจังไหนแน่นะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะคะ พี่น้องเพิ่นต่อเถิบออกมาทางหน้านะคะ เพื่อว่าจะได้มีสถานที่นั่งเยอะๆนะคะ พี่น้องมองนี้ก็สิว่าจอดรถนะคะมองนี้ก็สิเป็นมองให้คนเบิ่งจอดรถก็สิจอดทางพุ่นนะคะ พี่น้องนี่บรรยากาศนะคะ ตั้งเวที ได้ประมาณ 70% แล้วนะคะ พี่น้องประมาณ 70% แล้วนะคะ อุ้ยคนดังคนดังคนดัง คนดัง
คิดอยากใส่กรอกแล้ว เห็นอนิสาย้ำเลยผมคิดอยาก
สวัสดีจ้าไอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ากินข้าวไป
กินแล้วดิสามเที่ยสี่เที่ยเรามือเนี่ยไปแมวล่าแมวล่าเขาไล่เปิดอีหลาปะ
ไม่ได้กินหามือแล้วไหม
ไปเข้าแมวล่าก่อน
หิวเขา
ไม่ได้กินหามือ เดี๋ยวเบิ้งหุ้นไปกินจากอาทิตย์นึงก็ว่าเป็นอย่างเดือกัน
เฮ้ยนอนเอาใจตัวเดียนนะ เออละเอาสิเปิดรถติแมวล่ะ
เมียนกำลังเปิดแมวล่าอีหลาขอแมวล่าไป
แมวล่าอุ้ยเป็นตะเมยเนาะ
เบอร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อีเวนต์
ปาดปาดไม่ได้พอกันแค่สองมือเครื่องไอคือรอขึ้นแท้ไอ ปาดรอขึ้นได้นี่ไม่ได้พอสองมือหนึ่ง
ไม่ถึง
สอค่ะนะคะ สอกับน้องลำแพน ถือว่าพาพี่น้องไปเลาะแล้วนะคะบันนี้ขออนุญาตไปขอรายการแมวล่าสกอนเดอร์พี่น้องคันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปขอแมวล่าพอกันในคลิปต่อไปนะคะ